เจอหน่อไม้อีกแล้วเพื่อนๆ หน่อไม้เริ่มงอกอีกแล้ว เจอหลายหน่อเลยเพื่อนๆ ฝนตกมาหน่อไม้ก็งอกเลย หน่อใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะสับไปจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ จิ้มกับน้ำพริกกะปิอร่อยๆ หน่อใหญ่เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวสับไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราสับก่อนนะคะ เจออีกแล้วหน่อใบใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆเลย